ส่วนเรื่องของการเลือกตั้งบอร์ดกีฬาอาชีพค่ะ ทางด้านพฤติรัตน์ รัตนกุลเสรีเรืองฤทธิ์คนนี้เนี่ยก็ได้รับผลโหวตเป็นกรรมการกีฬาอาชีพประเภทผู้แทนสมาคมกีฬาอาชีพค่ะ
วันนี้เหลือเวลาอีก 2 นาที
โดยจากการที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทย
นายพฤฒิรัตน์รัตนกุลนะครับเสรีเรืองฤทธิ์นะครับจากนยสจนะครับครับผมจะเริ่มการเลือกตั้ง
ได้เปิดให้ผู้มีคุณสมบัติสมัครคัดเลือก กับตำแหน่งกรรมการการกีฬาอาชีพ ประเภทผู้แทน ผู้เกี่ยวข้องกับกีฬาอาชีพ โดยผู้ที่มีคุณสมบัติผ่านหลักเกณฑ์มีทั้งหมด 2 คนด้วยกัน แต่ว่ามีการถอนสิทธิ์ไป 1 คนทำให้เหลือเพียงทางด้านนายพฤติรัตน์ รัตนกุล เสรีเรืองฤทธิ์นายกสมาคมราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ โดยทางการกีฬาแห่งประเทศไทยได้เปิดให้ผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนจำนวนทั้งหมด 22 สมาคมกีฬาอาชีพ และได้ลงคะแนนกันนะคะ ผลปรากฏว่ามีผู้ลงคะแนน
ขอบคุณท่านนายกครับ
10 สมาคม ซึ่ง 9 สมาคมได้เลือกทางด้านนายพฤติรัตน์ รัตนกุลเสรีเริงฤทธิ์และไม่ประสงค์ลงคะแนน 1 เสียงด้วยกัน ส่งผลให้ทางนายพฤติรัตน์ รัตนกุลเสรีเริงฤทธิ์ได้ดำรงตำแหน่งกรรมการอาชีพ ประเภทผู้แทนสมาคมกีฬาอาชีพ หรือว่าบอร์ดกีฬาอาชีพเป็นสมัยแรก ตามระเบียบต้องรักษาตำแหน่งทั้งหมด
ผู้แทน
3 ปีด้วยกัน
มาใช้สิทธิ์ในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
แต่เนื่องจากว่าทางนายพฤติรัตน์เหลืออายุบริหารงานนายกสมาคมราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยอีก 2 ปี จึงทำให้ได้นั่งตำแหน่งกรรมการกีฬาอาชีพ ในประเภทผู้แทนสมาคมกีฬาอาชีพ จนถึงปี 2569 ตามวาระนายกสมาคมค่ะ
โดยหลังจากนี้นะครับอีก 3 วันหากไม่มีการประท้วงเกิดขึ้นในวันที่ 7 ธันวาคมเนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยจะนำเสนอต่อนายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เพื่อเริ่มทำงานอย่างเป็นทางการต่อไปครับ